ดูดเก็บยากข้าวไม่แดงนะ ต้องคู่นี้เลยค่ะ คือตัว Disbac Primer ค่ะ ตัวแรก Disbac เนี่ยชื่อสารว่า Disparibac นะ เก่งพวกใบแคบค่ะ ใบแคบนะ ถ้าตัว Primer เนี่ยแห้วหมูหนวดปลาดุกพกกกนะ เก่งเลยค่ะ ซึ่งคู่นี้ลูกค้าสามารถใช้ผสมพ่นพร้อมกันนะ เก็บได้เลยค่ะ ใบแคบ ใบกว้างและกกเนี่ยเก่งเลยค่ะ ซึ่งตั้งแต่ข้าวเนี่ย7 วันขึ้นไปนะ ก็ฉีดได้เลยค่ะ ปลอดภัยต่อข้าวแน่นอนค่ะ 1 ชุดเนี่ยต่อน้ำ200 ลิตรนะ ฉีดได้ประมาณ 3 ไร่นะ จี้ซ้ำได้หมดค่ะ ไม่แดงไม่งันนะ ตามรีวิวนั่นแหละค่ะ โอเคเนาะข้อสำคัญคือ อัตราถูกต้อง ดินชื้น น้ำไม่ขังนะหญ้าจะตายดีค่ะ ถ้าต่อถัง 20 ลิตรก็ง่ายๆเลย แต่ละกล่องมีอยู่ 10 ซองข้างในค่ะ ถ้าหญ้าเล็กก็อย่างละ 1 ซองต่อเป้ ถ้าหญ้าแก่นะ อย่างละ 2 ซองต่อเป้นะ ตัดได้เลยค่ะ ข้าวไม่แดงค่ะ